สรุปดาวจรย้ายราศีเดือนมีนาคม 2564 จะมีผลหลังจากนี้ประมาณ 30 วัน ดาวย้ายทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ ที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกร และท้ายคลิปนะครับ พี่หมอนำสถิติส่วนตัวรอบ 1 จักรราศีหรือ 12 ปีมาฝากเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ สวัสดีครับผมหมอเอกสิบดาว ช่องพี่หมอจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาด้วยโหราศาสตร์ไทยในระบบ 10 ลัคนา ซึ่งจะแตกต่างจากดวงราศีจักรทั่วไป และอยากเห็นคนไทยทุกคนปลดล็อกปัญหาชีวิตด้วยเข็มทิศนำทางจากหลักการพยากรณ์ของพี่หมอนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดอย่าลืมนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ลัคนาราศีมังกรเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีนะครับ ที่ผ่านมามีจังหวะพลิกกลับมาดีได้นะครับ หลังปลายปีที่แล้วสำหรับปี 2564 นะครับ เดือนมีนาคมนี้ มีดาวย้ายราศีที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกรพอสมควรนะครับ เริ่มต้นในวันที่ 15 มีนาคม 2564 ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะนะครับ ย้ายมาทำมุมโยกหน้า และเป็นภพสุภะด้วยนะครับ บ่งบอกถึง มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ และเน้นหนักไปทางเพื่อนๆ หรืองานสังสรรค์สังคมต่างๆนะครับ ต้องระวังการใช้จ่ายไว้ให้มากๆด้วยนะครับ ตามมาด้วยในวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะครับ ดาวศุกร์ดาวเจ้าแห่งการเงินนะครับ และทำหน้าที่เกี่ยวกับงานด้วยนะครับ ของชาวลัคนาราศีมังกร ย้ายมาทำมุมโยกหน้าในภพสหัชชะนะครับ แบบนี้ส่งผลเรื่องงานนะครับ จะได้ข่าวดีนะครับสำหรับคนที่รอหรือสมัครงานไว้นะครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ส่งผลดีในเรื่องรายได้ การเงินสภาพคล่องจะดีขึ้นนะครับ และในวันที่ 26 มีนาคมนะครับ 2564 ดาวพุธนะครับ ดาวแห่งการติดต่อพูดคุยและทำหน้าที่เป็นดาวสุภะและอรินะครับ ย้ายเข้าทำมุมโยกหน้านะครับ ในภพสหัชชะเช่นกัน บอกถึงมีเรื่องติดขัดบ้างนะครับ ในการเจรจาหรือติดต่อเรื่องงาน และต้องระวังคำพูดต่างๆนะครับทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดได้ง่ายในช่วงหลังจากนี้นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ดาวทั้ง 3 ดวงนี้ย้ายมาทำมุมโยกหน้าในภพสหัชชะทั้งหมดทำให้จะส่งผลดีในเรื่องงานและเรื่องเงินนะครับ จะสมหวังในเรื่องที่ตั้งใจไว้และต้องระวังในการใช้คำพูดสำหรับงานที่ต้องใช้การสื่อสารเป็นหลักนะครับ ต้องระวังให้มากๆด้วยเช่นกัน จะสร้างปัญหาตามมาหลังจากนี้นะครับ และสำคัญนะครับในวันที่ 29 มีนาคม 2564 นะครับ ดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จนะครับ ย้ายเข้าเรือนทรัพย์ของชาวลัคนาราศีมังกรแบบนี้นะครับ ต้องบอกว่าหลังจากนี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะครับ ในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ใครจะทำงานเสริมหรือหารายได้นะครับ ในช่องทางต่างๆทำได้เลยนะครับ และใครยังไม่คิดวางแผนไว้นะครับ ให้รีบคิดตัดสินใจได้เลยนะครับ พี่หมอบอกเลยเป็นช่วงที่จะสำเร็จสมหวังได้ง่ายมากๆนะครับ ใครทำงานประจำคิดจะหางานเสริมทำได้เลยนะครับ หลังจากนี้ดีแน่นอน ส่วนใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวให้ขยายงานในช่วงนี้นะครับ จะดีมากๆ และได้ผลกำไรแน่นอนนะครับ หลังจากนี้ และนี่ก็คือดาวย้ายราศีทั้งหมดนะครับ ที่ส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ โดยสรุปแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีทั้งการเงินและการงานนะครับ แต่ยังคงมีดาวเสาร์ที่ทับลัคนาอยู่ และพระราหูทำมุมร่วมธาตุส่งกระแสร้ายมาด้วยเช่นกันนะครับ จึงยังคงต้องระวังเรื่องรายจ่ายกระทันหันนะครับ และปัญหาชีวิตเก่าๆจะกลับมาสร้างปัญหาให้อีกครั้ง และพิเศษนะครับ พี่หมอนำชาร์ตสถิติส่วนตัวในรอบ 12 ปีมาฝากนะครับ จากภาพจะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ เกี่ยวกับการเงินโชคลาภนะครับ ดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนถึงปี 2564 นี้ และเส้นสีส้มการงานนะครับ ทำมุมสูงขึ้นในปี 2564 นี้เช่นกันนะครับ ส่วนเส้นสีเทานะครับ เกี่ยวกับความรักยังคงทรงตัวนะครับ และเป็นที่ยืนยันได้ว่าในภาพรวมนะครับ ยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนใครจะดีเรื่องอะไรช่วงไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคน เพราะพื้นดวงกำเนิดต่างกันไปนะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับพี่หมอนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับ ทักมาปรึกษาส่วนตัวได้เลยนะครับ จะได้มีแผนที่ชีวิตเป็นของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ จะมีดาวย้ายส่งผลกับชาวลัคนาราศีมังกรอย่างไรนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาพี่หมอลงคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ